บานเบอะเข้าไปอีกนะครับสำหรับโครงสร้างโซล่าเซลล์
จากแบบเดิมที่จะเป็นเพิงโมเดิร์นตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบเป็นมีห้องมีหลังคา แล้วก็โครงสร้างโซลาร์เซลล์จะอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นเพิงแบบนี้ค่าใช้จ่ายก็จะไม่เยอะ พอเปลี่ยนแบบนะครับ พวกเหล็กนี่ก็ต้องเพิ่มหลังคาเมทัลชีต อุปกรณ์บางอย่างโครงสร้างเนี่ยผมทำไว้จากที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปประกอบที่หน้างาน ส่วนพวกประตูหน้าต่างนี่ผมทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปติดตั้งได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายจ่ายคร่าวๆกันหน่อยนะครับ สำหรับอิฐหินปูนทราย พวกเสาปูน พวกนี้นะครับอยู่ที่ 8,965 บาท โครงเหล็กหลังคา 4,010 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นเมทัลชีตนะครับสำหรับมุงหลังคา จะอยู่ที่ 2,645 บาท ขนาดความกว้างนะครับของหลังคาผมจะอยู่ที่ 4.7 คูณ 6 เมตร จะใช้แผ่นเมทัลชีตอยู่ที่ 8 แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะยาว 4 เมตร 70 เซน แต่ผมจะสั่งมา 9 แผ่นครับเพื่อเอามาทำประตูด้วยประตูกับหน้าต่าง ส่วนโครงที่ใช้สำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นี่จะอยู่ที่ 2,940 บาท จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายหนักๆเลยจะอยู่ที่การมาทำห้องทำพวกหลังคานะครับ ทำส่วนในการเก็บอุปกรณ์ เพราะตรงนี้งบมันจะบานปลายขึ้นมา บ่อบาดาลของผมเนี่ยเจาะไว้ที่ 73 เมตรนี่นะครับ เดือนนี้เดือนตุลาละน้ำมันขึ้นมาละขึ้นมาระดับดินละ ตอนที่ขุดใหม่ๆเลยนะครับ น้ำเนี่ยมันจะลึกลงไปที่ 5 เมตร ตอนนั้นจะเป็นเดือนมีนาคม แล้วพอช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ น้ำมันก็ยุบลงไปอีกอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะทยอยติดตั้งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาคลิปมานำเสนอต่อไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ